อะไรเนาะ ช็อกโก้ขาย ถ่ายวิดีโอ นี่อะไร แต่ขนมทั้งนั้นเลย โอ้โห อะไร120กินเพลิน ถุงแค่นี้ตั้ง120คืออะไรเนี่ยหมู หมูทอด กล้วยทอดแล้วหมูทอด มันแพงแท้ ห่อแค่นี้เอง120นี่อะไร นี่ก็หมูเพลินเหมือนกัน ตายแหละ ทำไมซื้อมาเยอะแยะ อะไรอีก วัด กล้วยม้วนปาปริก้า อู้ตายตาย กินอะไรยัง กินวัดไหวไหมเนี่ยไม่ใช่ทุ่งน้อยๆนะ ไม่หมดอีก นี่อะไร เหมือนกัน โอ้ย เยอะแยะมากมายอย่างนี้ กินวัดไหวนะ กินวัดไหวไหมล่ะคนเดียวนะ มันจะกินวัดไหวมากมายเนี่ย โอ้ยมันซื้อแต่อย่างเดียวไม่มีมาแต่อย่างเดียว ถุงหนึ่ง สองถุงอ่ะ ช็อกโกแลต อะไรก็ไม่รู้ ช็อกโกแลต นี่ก็ขนมเต็มเลย กินไหวไหม ไม่ต้องไปไหนแล้วนั่งกินขนมเล่น เมื่อวานยังไม่ได้กินเลย วันนี้มาอีกแล้ว